หลวงพ่อสองรูปลงอุโบสถท่านก็คุยกันสองคนเดี๋ยวพอเขาขึ้นสวดอะแล้วก็ไปนั่งหลับนั่นแหละเดี๋ยวก็อดทนไปก่อนออกพรรษาแล้วก็ไม่ต้องไปทำอุโบสถแล้ว ประเด็นแรกคือเข้าไปก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวก็เข้าไปหลับนั่นแหละ เออพออุโบสถนี้สุดท้ายแล้วออกพรรษาแล้วก็ไม่มีฟังอุโบสถแล้วเป็นสองคำถามอยู่ในเรื่องเล่านี้ครับอาจารย์จะชี้แจงถ้าได้เจอสองพ่อทั้งสองรูปนั้นว่าอย่างไงดีครับอาจารย์
ในคราวที่ทำอุโบสถ ไม่มีการ ทำอุโบสถในพรรษานอกพรรษาเป็นกรณีต่างหาก วันไหนเป็นวันอุโบสถภิกษุควรทำอุโบสถในวันนั้น และการทำอุโบสถ ไม่มีการตั้งใจเข้าไปนั่งหลับ บอกฟังดีๆนะ ใส่ใจดีๆมนสิการดีๆเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุรูปที่นั่งฟัง ไม่ใช่เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุผู้สวดนะ ภิกษุรูปใดก็ตามที่เป็นนั่งฟังเนี่ย ท่านจะได้ประโยชน์ แต่สมัยนี้ก็อาจจะคิดว่ามันได้ประโยชน์อะไรฟังไม่รู้เรื่อง ในสมัยก่อนคือเป็นการทวน สิกขาบทของตนของตน ดูซิว่าตนมีความบริสุทธิ์หมดจด ควรแก่การเจริญสมณธรรมที่ยิ่งขึ้นไปกว่าศีลหรือไม่อย่างไร เช็คนะฮะตั้งแต่นิทานเลยนะถามไป ถ้าระลึกได้ว่าตนเองเนี่ยไม่มีอาบัตินะมีภิกษุรูปหนึ่งนะฟังอุโบสถนี่แหละฟังภิกษุสาธยายปาฏิโมกข์นี่แหละ นั่งอยู่ในบริษัทนั้นน่ะใคร่ครวญไปตามไปตามโอ้โหตนเองไม่มีโทษใดๆเกิดขึ้นเลยมีปีติเกิดขึ้นข่มปีติเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นะฉะนั้นน่ะการฟังเนี่ยมีประโยชน์แต่ถ้าตั้งใจเข้าไปหลับเนี่ยใส่ใจไม่แยบคายแล้วถ้าหากว่าเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วไปหลับจริงๆก็ไม่มีโทษเพราะท่านตั้งใจเข้าไปฟังแล้วแต่ประโยชน์ที่ควรจะได้ไม่เกิดขึ้นแก่ท่านแค่นั้นเองเราให้แยกโทษที่เกิดขึ้นเพราะไม่ทำอุโบสถมีหรือไม่ ก็ไม่มีเพราะท่านก็เข้าไปมีความตั้งใจที่ไปฟังพระปฏิโมกข์ตั้งใจที่เข้าไปทำอุโบสถไม่มีโทษแต่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าไม่เอื้อเฟื้อ ในการกระทำปฏิโมกข์
ครับไม่ใส่ใจฟังไม่คิดจะฟังเวลาสวดแล้วก็ไม่ใส่ใจฟังมีความไม่เอื้อเฟื้อจึงจะปรับอาบัติ
อ๋ออันนี้พิเศษอีกฮะ ไม่ใส่ใจฟังไม่สนใจฟัง
ไม่ ไม่สนใจจะฟังเลยครับทำก็ทำไปแต่ไม่คิดจะใส่ใจแต่ถ้าใส่ใจฟังแล้วหลับบ้างฟุ้งซ่านบ้างท่านไม่ไม่ได้ปรับโทษอะไรไว้ แต่ถ้าไม่ใส่ใจที่จะฟังเลยปรับอาบัติทุกคนไม่เอื้อเฟื้อในการฟังพระปฏิโมกข์
แสดงว่าไม่เอื้อเฟื้อในประเด็นแรกที่ผมตอบก็คือไม่ทำอุโบสถนี่ชัดคือปรับอาบัติ แต่ที่ท่านอาจารย์พูดเพิ่มขึ้นมาแม้จะเข้าไปในโรงอุโบสถเนี่ยแต่ไม่สนใจที่จะฟัง ตั้งใจเลยว่าจะไม่เอื้อเฟื้อในการฟังอุโบสถ อันนี้ก็มีโทษใช่ไหมฮะ
ขอค่ะครับมีกล่าวอยู่ครับปฏิหารอยู่เหมือนกันมีแต่เคยอ่านอยู่จริงๆนะนั่นจะพูดถึงการให้สองอย่างนะครับเรียกว่ากายสามัคคีกับจิตสามัคคี นั่นแหละมีพูดถึงจริงแต่ว่ายังหาที่มาไม่เจอ <laughs> นะครับนั่นแหละฉะนั้นมันต้องให้กายสามัคคีก็คือเข้าไปอยู่ในหัตถบาทสงฆ์นะครับแล้วก็ให้จิตสามัคคีก็คือใส่ใจฟัง อย่างเช่นตอนปฏิโมกข์ใช่ไหมครับสุนาตุเมพันเตสังโฆ พวกท่านจงฟังคำของข้าพเจ้าเนี่ยนะเป็นการบอกให้ตั้งใจฟังนะนี่นะครับ ฉะนั้นถ้าเจตนาชัดๆเลยว่าจะไม่ฟังนี่ก็มีอาบัติได้
ถึงเวลาเนาะ การพูดคุยธรรมะใน หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับพระปาติโมกข์โดยการ มาร่วมกันปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ โดยการปรารภ ของพระอาจารย์มนชัยจารุวโนประธานสงฆ์วัดป่าเทพจักรพันธ์แห่งนี้นะครับและเราท่านทั้งหลายก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ฟังบ้างพูดบ้างแนะนำบอกกล่าวกันบ้างอันนี้คือเป็นความงามในพระธรรมวินัยนี้ ที่สำคัญเราอยากให้ กิจกรรมใดๆก็ตามที่เป็นไปเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม กิจกรรมนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับสังฆกรรมเป็นต้นนะฮะเราก็ควรที่จะใส่ใจเอื้อเฟื้อกันและกัน เมื่อสักครู่ที่พระอาจารย์ พูดถึงวินัยกรรมกับสังฆกรรมเนี่ย มันจะมีความสำคัญในทุกๆอย่าง ที่เรากระทำอย่างเช่นกฐินนะ กฐินตอนรับผ้าเป็นวินัยกรรม ตอนคัดสรรบุคคลผู้สมควรแก่การกรานกฐินก็เป็นวินัยกรรม ตอนทำบุพกรก็เป็นวินัยกรรม ตอนถอนผ้าเก่าก็เป็นวินัยกรรมตอนอธิษฐานผ้าใหม่ก็เป็นวินัยกรรมตอนการกรานก็เป็นวินัยกรรมจะเป็นวินัยกรรมที่เป็นสังฆกรรมตอนสวดมอบผ้าให้ด้วยยติทุติยกรรม ถ้าเราเข้าใจแบบนี้มันก็จะง่ายไม่ได้มาตั้งเป็นประเด็นโต้เถียงกันเพื่อให้เกิดแพ้ชนะ ผมฟังว่าจะมีการพูดคุยกันสำนวนปัจจุบันเขาเรียกว่าดีเบต โดยคุยเรื่องของธรรมะนี่แหละ ถ้าดีเบตเนี่ยภาษา ที่เราเข้าใจง่ายเหมือนกับ เป็นโต้วาทีประมาณนั้นฮะถ้าเปลี่ยน ลักษณะท่าทีนะเป็นการ สนทนาธรรมตามกาลนะจากเหตุที่จะเป็นปัจจัยให้อกุศลเกิดก็เป็นมงคลได้เป็นเหตุให้เจริญได้ นั้นมันอยู่ที่วิธีการนั้นการพูดคุยธรรมะหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีใจเอื้อเฟื้อต่อกันก็เป็นประโยชน์นะครับฉะนั้นในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของครูบาอาจารย์พระเถราเถระทุกรูปทุกท่าน และก็เพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกท่านที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ขับเคลื่อนงานพระศาสนาโดยการมาสอบทรงจำพระปาติโมกข์ไม่ว่าจะเป็นภิกขุปาติโมกข์ภิกขุณีปาติโมกข์และก็ คัมภีร์สัทธวิเศษต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เราเกิดสติปัญญาในการที่จะรู้พระธรรมคำสอนของพระองค์ที่ยิ่งขึ้นไป นั้นก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้น จากการขนขวายจัดงานนี้จากการขนขวายในการทรงจำพระพุทธพจน์ จงให้เราท่านทั้งหลายมีจิตใจยินดีในการประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และเมื่อใดก็ตามที่บารมีของแต่ละรูปแต่ละท่านบริบูรณ์พร้อมมูล ก็ขอให้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านเทอญ